อย่าทำแบบนี้หลังกินข้าวเด็ดขาด หลายคนไม่รู้เลยนะว่า นิสัยบางอย่างที่ทำหลังมื้อข้าว มันไม่ได้แค่ทำให้แน่นท้อง แต่มันสะสมจนกลายเป็นโรค บางคนกินข้าวเสร็จแล้วสูบบุหรี่ บางคนรีบนอน บางคนรีบอาบน้ำ บางคนก็รีบออกกำลังกาย ทั้งหมดนั้นผมเคยทำมาแล้วทั้งนั้น จนร่างกายมันเริ่มเตือนว่าพอได้แล้ว วันนี้ผมเลยอยากเตือน ไม่ต้องเป็นหมอ ไม่ต้องเป็นนักวิจัย แค่เป็นคนเคยเจ็บมาแล้ว ผมก็เล่าได้ มีอย่างน้อยห้าอย่างที่ห้ามทำเด็ดขาดหลังกินข้าว ใครยังทำอยู่ แก้ซะ ก่อนสุขภาพมันจะส่งใบเตือนให้ชำระครับ พฤติกรรมต้องห้ามข้อที่หนึ่ง กินข้าวเสร็จแล้วรีบสูบบุหรี่ ข้อนี้แรงสุดและอันตรายที่สุด ตอนมนุษย์กินข้าวเสร็จ ระบบย่อยกำลังทำงานเต็มที่ ร่างกายกำลังดูดซึมทุกอย่างเข้าสู่กระแสเลือด ถ้าคุณสูบบุหรี่ตอนนั้น สารถูกดูดเข้าเลือดแรงกว่าปกติ สิบ เท่า เขาวิจัยมาแล้วนะครับ ไม่ได้พูดลอยๆ แรกๆแค่แน่นหน้าอก ต่อต่อไปกลายเป็นกรดไหลย้อน สุดท้ายกลายเป็นโรคเรื้อรัง ชีวิตพังแบบช้าๆ พฤติกรรมต้องห้ามข้อที่สอง กินเสร็จแล้วรีบนอน บางคนกินข้าวเสร็จแล้วล้มตัวลงเตียงทันที คิดว่าพักแป๊บ แต่ความจริงคือเรากำลังเอาอาหารทั้งกระเพาะ ยัดย้อนขึ้นคอ นี่คือสาเหตุกรดไหลย้อนเรื้อรังเบอร์หนึ่งเลยครับ เพราะตอนเรานอน ร่างกายไม่มุมใดมุมหนึ่ง อาหารมันไหลย้อนขึ้นง่ายที่สุด ไม่เชื่อก็ลองสังเกตดู นอนหลังอาหาร เท่ากับเรอเปรี้ยว เสียดอก นานๆเข้า เท่ากับแสบคอ หลับไม่สนิท สุดท้ายกินยาอยู่ตลอดชีวิต อย่านอนทันที รออย่างน้อย สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที ถ้าง่วงจริงๆ นั่งเอนพิงไว้ อย่านอนราบ พฤติกรรมต้องห้ามข้อที่สาม กินข้าวแล้วดื่มน้ำเย็นจัดทันที นี่เป็นนิสัยคนไทยเกือบทั้งประเทศ กินข้าวปุ๊บ ต้องชาเย็น น้ำอัดลม น้ำแข็งเต็มแก้ว ปัญหาคือ น้ำเย็นจัดจะทำให้ไขมันในอาหารจับตัวเร็วขึ้น ระบบย่อยทำงานช้าลงทันที พฤติกรรมต้องห้ามข้อที่สี่ กินข้าวแล้วรีบอาบน้ำ หลายคนไม่รู้ครับว่าการกินข้าวแล้วรีบอาบน้ำเป็นพฤติกรรมที่อันตรายกว่าที่คิด ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร เพราะเราทำกันจนชิน แต่จริงๆแล้วมันกระทบกับระบบในร่างกายโดยตรงเลยครับ เวลาที่เรากินข้าวเข้าไป ร่างกายจะเริ่มกระบวนการย่อยอาหารทันที เลือดส่วนใหญ่ในร่างกายจะไหลไปที่กระเพาะอาหาร เพื่อช่วยให้เอนไซม์และกรดในกระเพาะทำงานได้เต็มที่ แต่พอคุณกินเสร็จปุ๊บ แล้วรีบอาบน้ำทันที โดยเฉพาะน้ำเย็น ร่างกายจะรีบปรับอุณหภูมิใหม่ทันที เลือดที่เคยไหลไปเลี้ยงกระเพาะ จะไหลออกไปยังผิวหนัง เพื่อควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ระบบย่อยอาหารขาดเลือดทำงานช้าลงเหมือนถูกดึงพลังออกจากท้อง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า ท้องอืด แน่นท้อง จุกเสียด หรือบางคนถึงขั้นหน้ามืดเป็นลม โดยเฉพาะในพวกที่มีความดันโลหิตต่ำ เพราะทันทีที่เลือดไหลไปที่ผิวหนังมากเกินไป ความดันจะตกลงชั่วขณะ ร่างกายขาดเลือดไปเลี้ยงสมอง เลยทำให้วูบหรือมึนงงได้คำแนะนำจากหมอและนักโภชนาการ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว ควรพักอย่างน้อย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีก่อนอาบน้ำ เพื่อให้ร่างกายได้ย่อยอาหารช่วงแรกให้เสร็จ ปล่อยให้เลือดยังอยู่ในระบบย่อยก่อน หรือถ้ารู้สึกว่าร้อนมากจริงๆ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวแทนการอาบทันที โดยเฉพาะในผู้สูงอายุจะปลอดภัยกว่ามากครับ เพิ่มเติมนิดเดียวครับ ไม่ใช่แค่เรื่องย่อยอาหารเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับระบบหัวใจและหลอดเลือดด้วย เพราะทุกครั้งที่เรากินอาหาร อัตราการเต้นของหัวใจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพื่อช่วยให้เลือดหมุนเวียนไปย่อยได้ดีขึ้น แต่ถ้าคุณไปอาบน้ำเย็นทันที หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นอีก เพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกาย จึงเพิ่มความเสี่ยงต่อคนที่มีโรคหัวใจ ความดัน หรือเบาหวานครับ ดังนั้น ถ้าให้ดี กินข้าวเสร็จแล้วพักก่อนสักครึ่งชั่วโมง เดินช้าๆ ย่อยอาหาร หรือเอนหลังเบาๆ ให้ร่างกายได้ทำหน้าที่ของมันก่อน เพราะเรื่องเล็กๆ แบบนี้ อาจเป็นความต่างระหว่างสุขภาพดีกับป่วยบ่อยได้เลยครับจำไว้นะครับ กินอิ่มแล้วอย่ารีบอาบน้ำ พักก่อนสักนิด ให้ร่างกายได้ขอบคุณคุณก่อน กลายเป็นอาหารตกค้าง ยิ่งกินของมันๆบวกน้ำเย็น เท่ากับท้องอืดทุกวัน ไม่ต้องเชื่อผม แค่ลองเปลี่ยนเป็นน้ำอุณหภูมิห้องหนึ่งสัปดาห์ คุณจะเห็นเลยว่า อาการแน่นท้องมันหายไปเยอะมากครับ พฤติกรรมต้องห้ามข้อที่ ห้า กินข้าวเสร็จแล้วรีบออกกำลังกาย บางคนตั้งใจดีครับ คิดว่ากินเสร็จแล้วต้องรีบเผาผลาญ บางคนเดินเร็วทันที บางคนหนักกว่านั้น กินเสร็จแล้วไปฟิตเนสเลย ฟังดูเหมือนดี แต่จริงๆ แล้วอันตรายกว่าได้ผล เพราะเวลาที่เรากินอาหารเข้าไป ร่างกายจะดึงเลือดไปที่กระเพาะและลำไส้เพื่อช่วยย่อยอาหาร แต่ถ้าคุณรีบออกกำลังกายทันที เลือดจะถูกดึงออกจากระบบย่อย ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อแทน ผลลัพธ์คือ อาหารย่อยไม่ทัน เกิดแรงดันภายในท้อง กล้ามเนื้อกระเพาะบีบตัวผิดจังหวะ และอาการที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดคือ จุกแน่นกลางอก คลื่นไส้เหมือนจะอาเจียน หน้ามืด หายใจไม่สะดวก บางคนเอาอ้วกออกมาเลย เพราะร่างกายทนไม่ไหว ที่น่ากลัวคือ คนที่เป็นกรดไหลย้อนแทบทั้งหมดมาจากนิสัยแบบนี้เลยครับ สุขภาพมันไม่ได้เริ่มที่โรงพยาบาล มันแต่เริ่มที่นิสัยเล็กๆ หลังมื้อข้าว อย่าคิดว่ามันเรื่องเล็ก เพราะถ้าทำผิดทุกวันมันคือโรคสะสม แต่ถ้าทำถูกทุกวันมันคือสุขภาพสะสมเหมือนกัน จำประโยคนี้ไว้ กินดี แต่ทำผิดหลังอาหาร เท่ากับพังอยู่ดี ปรับแค่นี้ไม่ต้องซื้อยา ไม่ต้องเสียเงิน แค่เปลี่ยนนิสัยหลังมื้อข้าว คุณจะสุขภาพดีขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลยครับ